สวัสดีครับเชิญครับเชิญเฮียร่วมแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนิดหนึ่งครับ
ครับว่าไงครับ
แนะนำตัวเองครับชื่อ แล้วก็ อายุนิดนึงว่า
อ๋อผมชื่อนายธนาบุตรส่องสว่าง
ครับ
อายุ53 ปี
ครับ
เกิด2499นะ
<laughs> แล้วไอ้
ทานมาได้6 ปีอะ
ครับผมทำมาได้6 ปีก่อนหน้าที่จะทานนี้ มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็ชอบปวดหัว
ปวดกระดูก
ปวดหัว
ปวดหัวปวดกระดูก
ปวดกระดูกครับ
ครับ เพราะเป็นเบาหวาน
แล้วก็มึน
<laughs> แล้วทานไอ้ผลิตภัณฑ์นูไลฟ์แล้วเป็นยังไงบ้างครับหลังจากทานไป
ก็ดีอ่ะ นะ
เริ่มรู้สึกประมาณกี่เดือนที่เริ่มทานแล้วดีขึ้นนะฮะ
ก็ประมาณ2-3 เดือนอ่ะ2 เดือน3 เดือนครับ
2-3 เดือน ครับ
ก็เริ่มหายปวดหัวเริ่มหายปวดกระดูก
ผมก็เลยเชื่อ
ก็เลยทานไปเรื่อยๆได้6 ปีแล้ว
ครับ ได้6 ปีแล้วเนาะเนี่ยทานวันละกี่เม็ดครับ
วันละ2 เม็ด เช้า2 เม็ดเย็น2 เม็ด
เช้า2 เม็ดเย็น2 เม็ด
ครับ
ครับ
อย่างละ2 เม็ด
ใน3 ขวดนี้เนาะ
อี
อัลฟายีวิตามินซี
ไอตัวเนี้ย
ครับ
ทานวันละ4 เม็ด
ครับ
อันนี้เช้าเม็ดหนึ่งเย็นเม็ดหนึ่งเช้าเม็ดเย็นเม็ดหนึ่ง
ครับ ครับผม
เท่านั้นเองไม่ได้
ครับ
ทานแล้วดีถ้าไม่ทานสัก3-4 วันหรือ4-5 วันนี่รู้สึกจะเริ่มอาการ ปวดหัว
ครับ
นะ
อยากจะฝากคนที่ก็เป็นมีอาการคล้ายๆเฮียนะฮะว่า
ผมเป็นคนดื่มเหล้าอยู่แล้ว
<laughs> ครับ
ดื่มเหล้าวันหนึ่ง แม็กลิตรก็วันละครึ่งขวด
ครับ
บางวันก็ค่อนขวด
แล้วตอนที่ใหม่ๆเฮียเชื่อไหมครับว่ามันจะช่วยเราได้
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อครับ
ถ้าคุณคิดว่าถ้าจะทานตัวนี้นะ ไอ้ผักตัวเนี้ย
ครับ
ถ้าคุณจะทานแล้วไม่เมาเหล้าเนี่ยคุณทานไปเลย
ครับ <laughs> อาจจะไม่เมาแล้ว
ทานหนึ่งขวดไม่เมาตัวนี้ไม่เมาเหล้า
ครับ
ช่วยเยอะเลย
ครับ
เรื่องจริงตัวนี้
ครับ
แสดงว่าตอนแรกกินเพราะว่าไม่ให้แฮงก์ไม่ให้เมา
ไม่ให้เมา
ไม่เมา
ยิ่งทานเหล้าได้เยอะเลยตัวเนี้ย
ครับ <laughs> แล้วเราไปตรวจร่างกายประจำปีน้ำตาลไขมันอะไรพวกนี้
ตัวเนี้ย ก็ดีขึ้นอ่ะลดลง
ครับ
ลดลงเยอะ
ครับ
ความดันก็ปกติตลอด
ครับผม
ก็120 80ก็ไม่มีอะไรเกิด
ครับผม โอเคครับก็ขอขอบคุณมากนะครับประสบการณ์ของเฮียที่เผื่อจะได้แบ่งปันให้คนอื่นเขา
ครับ
นะครับขอบคุณมากครับเฮียครับ
ครับ